ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะนาค เอาวัตถุมงคลนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็คือมาให้ดูกันนะคะ อันที่นาคถืออยู่นี้นะคะ ก็คือเป็น กระตุดมหาอุด ของอาจารย์ตี๋เล็กนะคะ อันนี้คือได้มาเมื่อตอนปี52นะคะ อันนี้กระตุดสามกษัตริย์มหาอุดนะคะ ของอาจารย์ตี๋เล็กได้มาเมื่อตอนปี52นะคะ รุ่นนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเงินทองนาคนะคะ เงินทองนาค ตะกรุดมหาอุดนะคะ ตะกรุดมหาอุดของอาจารย์ตี๋เล็ก ได้มาเมื่อตอนปี52นะคะ ได้มาเมื่อตอนปี52มหาอุดรุ่นนี้คือสุดยอดนะคะ อันนี้เป็นมหาอุดแบบสุดยอดของอาจารย์ตี๋เล็กนะคะ เนี่ยค่ะ คืออันนี้คือจะอยู่กับสร้อยนะคะที่ว่า คือนาค คือทำเป็นชุดแฝนไว้นะคะเนี่ยค่ะ แต่อันนี้ก็ไม่เคยเอามาลงให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้จะเป็นกระตุดสามกษัตริย์ของอาจารย์ตี๋เล็กนะคะ อันนี้ นาคได้มาเมื่อตอนปี52นะคะ อันนี้ก็คือเงินทองนาคมหาอุดนะคะ ของอาจารย์ตี๋เล็ก แต่นาคคือเอามาใส่เป็นเซตไว้นะคะ ก็คือ ก็จะมีกระตุดของอาจารย์ตี๋เล็ก แล้วก็ครูบาอาจารย์ของนาคอีกองค์หนึ่งนะคะ อีกสององค์ใช่ นี่ค่ะ มหาอุด มหาอุดนะคะ คือนี้ได้มาเมื่อตอนปี52เป็นกระตุดสามกษัตริย์ มหาอุด เนี่ยค่ะ ของอาจารย์ตี๋เล็กนะคะ รุ่นนี้คือสุดยอดนะคะ มหาอุด นี่ค่ะ เงินนะคะ อันนี้ทอง อันนี้นาคสามกษัตริย์นะคะ เงินทองนาค นี่ค่ะ มหาอุดของอาจารย์ตี๋เล็กนะคะสามกษัตริย์ นี่ค่ะ หน้าก็อาจจะทำคลิปไม่ยาวนะคะ ใช่นี่ค่ะ อันนี้หน้าก็เอามาใส่ ใน คือสามครูบาอาจารย์นะคะ ก็คือกระตุดของอาจารย์ตี๋เล็กนี่คือจะอยู่ช่วงกลาง อันนี้คือมหาอุดนะคะ มหาอุดสามกษัตริย์ของอาจารย์ตี๋เล็กนะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้เนาะนาก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็คือจริงๆก็คือ เอามาลงให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้นาคได้มาตั้งแต่ปี52นะคะ อันนี้ได้มาตั้งแต่ปี52นะคะ นี่ค่ะ สามกษัตริย์นะคะ เงินทองนาคของอาจารย์ตี๋เล็กมหาอุดนะคะ รุ่นนี้ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ เอาวัตถุมงคลนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็คือมา ลงให้ได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ขอขอบพระคุณนะคะที่ ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆ ที่ร้านนาคนะคะ แต่รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ไม่มีให้เช่าบูชานะคะ รุ่นนี้คือมี อยู่แค่ ดอกเดียวนะคะ อันนี้คือมีอยู่แค่ดอกเดียวนะคะ ไม่ได้มีให้เช่าบูชานะคะนี่รุ่นนี้ แต่ก็เอามาลงให้ได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นาคก็สวัสดีนะคะ